มา มา ข้อยอยากได้เห็ดอันนี้อยู่แล้วพี่น้อง ข้อยก็เลย นี่ ข้อยอยากได้เห็ดอันนี้อยู่แล้ว นี่ เห็ดใต้ต้นสน เห็ดแดงใต้ต้นสนพี่น้องจ้า มันสิดอกใหญ่เนาะ มันสิดอกหนา แซ่บเด้พี่น้องนี่ เบิ่งดอกกัน กินได้เด้อพี่น้อง ในสไตล์ข้อย เดี๋ยวนะ กล้องข้อยมันติดฮางหญ้า เลี้ยวนะ ถ่ายภาพเลี้ยวๆ มันก็เลี้ยวแท้เด้ ดอกหนาๆ โตๆ พี่น้องพุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆ ก็สิมีเขามาแทะแกนแน่ นี่ ค่อยเอา <laughs> ไปหาใส่ถุงก่อน ถุงข้อยก็เฉพาะกิจติ ข้อยสิฟ้าวลงไปแล้ว ส่ำนี้ก็พอ นี่ ถุงน้อยๆ แค่นี้ละพี่น้อง พายถุงกระเทียว หาอีกก่อน มีอีกบ่ โอ้ย วินหัวละเนาะ <laughs> โอ้ นี่ดิ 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 โอ้ มันก็ดอกงามแต่ตัวละ ปาดนี่ ดอกนี้เนาะ นี่ละ ข้อยอยากได้เห็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง สมัยก่อนข้อยเก็บอยู่เปอร์มอนต์ แซ่บแซ่บ ข้อยเก็บอยู่หม่องที่ทำงานเก่าข้อยนะ ตั้งแต่กี้ เก็บเห็ดอันนี้ล่ะ นี่มันเป็นฮ่มต้นสนเนาะ มันดอกนี่ ข้อยก็เก็บเอา มันก็ใกล้หนทางแต่เด้อพี่น้องคน หนทางเขาเจ้าย่างออกกำลังกาย มีดข้อยไปไสล่ะ เอ้า มีด <laughs> เมื่อกี้มีดข้อยอยู่ไส เดี๋ยวข้อยย่างไปหามีดก่อนเด้อ <laughs> ข้อยว่าแล้วข้อยสิลืมมีด ข้อยลืมมีดพี่น้องจ๋า สิเสีย